ตะลุยกินร้านดังย่านบรรทัดทอง วันนี้ฟิล์มพาสายกินไปจัดร้านเด็ด หก ร้านใจกลางกรุงเทพตะลุยกินกันให้สุดในย่านบรรทัดทองกันค่ะ ร้านไหนเด็ดร้านไหนดังฟิล์มรวมมาให้แล้ว มาลุยกันที่ร้านแรก ร้านคำแพง ร้านส้มตำมูดดีติดแอร์ตำมะยงชิดเมนูนี้ฟิล์มสั่งเป็นเมนูแรกเลยค่ะ เห็นโต๊ะข้างๆสั่งแล้วน่าทานมากตำนี้มีเฉพาะฤดูกาลนี้เท่านั้นเลยนะ อีกเมนูที่ฟิล์มชอบมากคือตำสตรอเบอรี่กุ้งสด สตรอเบอรี่หวานๆฉ่ำๆที่ตำออกมาได้แซ่บสุดๆเลยค่ะ กินพร้อมกับกุ้งสดคือฟินมาก พอให้ feel สดชื่นพร้อมแซ่บสุดๆ อีกหนึ่งเมนูตำผลไม้ที่แนะนำคือตำมังคุดนัวยั่วลิ้น มังคุดหวานๆตำออกมาคือแซ่บลืมหวานมังคุดกันเลยทีเดียว เป็นความอร่อยที่ฟิล์มงงมากว่าผลไม้ชนิดนี้นำมาตำแล้วอร่อยขนาดนี้ได้ยังไง นอกจากนี้ฟิล์มยังสั่งเมนูกับแกล้มแก้เผ็ดอย่างเมนูคั่วตับย่างและไก่ย่างคำแพงมาด้วยค่ะคั่วตับนี่คือหาทานยากมากเลย แต่หาทานได้ที่ร้านนี้ จะบอกเลยว่าร้านนี้ย่างมาได้ตรงใจฟิล์มมาก ย่างมาแบบฉ่ำๆไม่แห้ง กินตัดเผ็ดคือยิ่งเปิดต่อมรับรสอร่อยโดนใจฟิล์มสุดๆ ใครที่ชอบร้านส้มตำแซ่บๆต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านคำแพงเปิดทุกวันเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน มาเติมน้ำตาลด้วยร้าน Layer กันต่อเลยค่ะ เป็นร้านขนมหวานสุดฮิตของย่านบรรทัดทองเลย ใครมาบรรทัดทองไม่มากิน Layer ถือว่ามาไม่ถึงนะ เป็นขนมในกระปุกแบบนี้เลยค่ะ ที่มี texture layer หลากหลายในกระปุกเดียว แน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึง Layer ก็ต้องสั่งเมนูสตรอเบอรี่ชีสเค้กราดด้วยช็อกโกแลตอุ่นๆ แบบฉ่ำๆท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่รสเปรี้ยวอมหวานรสชาติตัดกันดีมากกับช็อกโกแลตทำให้ทานไม่เลี่ยนเลยค่ะ และยังมีเมนูพิเศษสำหรับฤดูกาลมะยงชิดอีกด้วยนะ เป็นเมนูที่ทานแล้วสดชื่นมากค่ะ ร้านเขาใส่เนื้อมะยงชิดแน่นๆราดด้วยซอสมะยงชิด และซอสเบอร์รี่ฉ่ำๆทำให้มีความเปรี้ยวอมหวานถูกใจฟิล์มอีกแล้วว่าร้าน Layers เปิดทุกวันบ่ายโมงถึงเที่ยงคืน มาต่อกันที่ร้านที่ลาเป็นร้านอาหาร feel สไตล์ homey เป็นร้านที่ฟิล์มกินแล้วเหมือนได้กินข้าวที่บ้านเลยค่ะ ฟิล์มสั่งเป็นเมนูข้าวไข่เบียดกุ้ง ข้าวหมู pork chop ไข่ดาว และข้าวอบที่ลา ฟิล์มเน้นสั่งเป็นเมนูง่ายไข่ดาวไข่แดงไหลเยิ้มๆน่าทานมาก ข้าวไข่เบียดกุ้งของทางร้านเป็นไข่ดาวสามฟองเบียดกับกุ้งเด้งๆ ไข่สายไข่ขาวกรอบไข่แดงเยิ้มต้องมาร้านนี้เลยค่ะ ราดด้วยพริกน้ำปลาฟิล์มบอกเลยว่าฟินมาก ส่วนข้าว pork chop ไข่ดาวหมู pork chop ทอดชิ้นใหญ่เนื้อนุ่ม เมนูนี้ทานคู่กับพริกเผาซอสที่ลาหรือน้ำพริกตามใจชอบเลยค่ะ และอีกเมนูคือข้าวอบที่ลาข้าวอบหอมๆ ใส่เครื่องแน่นๆ มีทั้งหมูแดงไข่ดาวกุนเชียงใส่แบบจัดเต็มเลยค่ะ ร้านที่ลาเปิดทุกวันเที่ยงวันถึงห้าทุ่ม กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานแล้วก็กินข้าวกินหวานวนไปค่ะ ขนมไข่เจ้าดังหาบเป็นร้านขนมไข่ที่มีแป้งหลากหลายมาก เป็นสูตรเด็ดต้นตำรับจากสงขลาแท้ๆเลยจ้า ทุกเมนูเป็นไส้เนยทั้งหมดกัดแต่ละทีคือหอมฉ่ำเนยมาก หวานละมุนมีความกรอบนอกนุ่มใน creamy creamy ถ้าเอามาทานคู่กับกาแฟต้องฟินมากแน่ๆค่ะทุกคน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายรสให้เลือกเลยนะ มีทั้งทัฟเฟิลนูเทลล่ามัทฉะครีมฝอยทองฝอยทอง และอื่นๆอีกเพียบเลยเลือกไม่ถูก ร้านหาเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสามถึงเที่ยงคืน มาต่อกันกับร้านไก่ทอดฮารอย เป็นร้านไก่ทอดสไตล์หาดใหญ่ ร้านเขาให้หอมเจียวแบบจุกๆเลยค่ะ หอมมาก หมักได้ดีกลิ่นหอมเครื่องเทศใต้แท้ๆ แถมเครื่องเทศไก่เข้าเนื้อดีมากเลยค่ะ ไก่ทอดของทางร้านทอดได้กรอบนอกนุ่มในมากค่ะทุกคน น่องไก่อวบๆสะโพกไก่ชิ้นเบิ่มๆปีกไก่เต็มชิ้นโตๆฟิล์มบอกเลยค่ะว่าเด็ดมาก ไม่มีอมน้ำมันเลย และที่ฟิล์มชอบอีกตัวเลยก็คือหนังไก่ทอดกรอบ กรอบนานมากค่ะ ทานคู่กับหอมเจียวคือฟินมาก ทางร้านเขามีแบบสะดวกสบายให้ด้วยนะ เป็นเหนียวไก่แลบที่มีเนื้อไก่กับข้าวเหนียวในชิ้นเดียว สะดวกมากไม่ต้องเลอะมือเลย น้ำจิ้มของเขาก็เป็นน้ำจิ้มไก่สูตรของทางร้านโดยเฉพาะไม่หวานเกิน เป็นน้ำจิ้มไก่ที่ถูกต้องเลยค่ะ ร้านฮาโรยเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม มากินเมนูผัดซีฟู้ดกันที่ร้านสุดท้ายกับร้านหลุยวานิชเป็นร้านเด็ดรสจัดจ้านเลยค่ะ มาร้านนี้ก็ต้องสั่งเมนูมาม่าหม้อไฟซีฟู้ด combo เลยค่ะ ร้านเขาใส่เครื่องแน่น ๆ แบบนี้เลย น้ำต้มมาม่าเป็นต้มยำเข้มข้นจัดจ้านเปรี้ยวแซ่บมาก ต้มมาม่าหม้อไฟที่ถูกต้องเลยจ้า ไข่หมึกทอดน้ำปลาขาดไม่ได้เลยค่ะ ไข่หมึกทอดกรอบกรุบๆเนื้อหนึบทานคู่กับน้ำปลากวนหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเด็ดลงตัว นอกจากเมนูซีฟู้ดก็ยังมีเมนูข้าวด้วยนะ เนื้อทอดซอสน้ำมันกระเทียม เป็นเนื้อ ribeye หมักนุ่มกลมกล่อมเลือกความสุขได้เลยค่ะ หอมกระเทียมมาก และเมนูข้าวอย่างตับผัดกระเทียมราดข้าวเมนูนี้ฟิล์มเพิ่มไข่ดองเข้าไปด้วยค่ะ ตับนุ่มๆหอมกระเทียมกินคู่กับไข่ดองเข้ากันมากค่ะทุกคน ร้านหลุยวานิชเปิดทุกวันเที่ยงวันถึงสี่ทุ่มครึ่งนะ ใครที่คิดไม่ออกว่าวันนี้จะกินอะไรดีฟิล์มแนะนำเลย หก ร้านนี้ได้บรรทัดทองที่ห้ามพลาดกันเลยค่ะ เพราะฟิล์มเลือกคัดสรรมาให้แล้วถึง หก ร้านเด็ดในย่านนี้ทั้งของคาวของหวานมีครบรสหลายรสชาติมากๆ มากันเยอะๆนะคะ